That we're meant to be.
เหตุการณ์ได้เล่าย้อนไปตอนที่ซีกยังเป็นเด็ก พ่อของเขาได้พาชมวิวที่เมืองริเบริโอ ทันใดนั้นมีลุงภารโรงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขา แต่พอตาลุงรู้ว่าพวกเขาเป็นคนเอลเดีย ลุงมันก็สาดน้ำใส่พวกเขาทันที และไม่ว่าพวกเขาจะเดินไปที่ไหน ก็ถูกพวกมาเลเหยียดหยามและด่าทอ เพียงเพราะพวกเขาเป็นคนเอลเดีย ต่อมากริชาพ่อของซีกได้ส่งซีกเข้ารับการฝึกกับพวกมาเล เพื่อให้เขาได้เป็นนักรบของมาเล และเป็นหนึ่งในผู้สืบทอดไททันทั้งเก้า แต่ก็ดูเหมือนว่าซิกจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าคนอื่น แต่พ่อแม่ของเขาก็คอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ และในวันนี้พ่อแม่ของซีกก็มีภารกิจต้องทำ เลยพาซีกมาฝากไว้กับปู่และย่า คุณปู่คุณย่าของซีกก็ได้เล่าเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ให้ซีกฟังอยู่เป็นประจำ และซีกก็อยากเป็นนักรบของมาเล วันต่อมาซีกก็ได้ไปฝึกซ้อมตามเคย พอกลับมาบ้าน พ่อของเขาก็ได้เล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ให้ซีกฟัง โดยเขาเล่าว่า เรื่องที่ยูมิลบรรพบุรุษของพวกเขาไปรุกรานจักรวรรดิมาเลนั้น เป็นเพียงเรื่องที่พวกมาเลแต่งขึ้นเท่านั้น วันต่อมาซีก็ยังฝึกได้ห่วยเหมือนเดิม มากัสก็เลยไล่ซีกออก แถมทหารฝึกหัดคนอื่นๆที่เป็นคนมาเลยังเยาะเย้ย และดูถูกซีกที่เป็นคนเอลเดีย ซีกก็ทำได้เพียงยืนอยู่เงียบๆคนเดียว แต่ในระหว่างนั้นก็มีลูกเบสบอลกลิ้งมาหยุดอยู่ตรงหน้าเขา แล้วก็มีคนขอให้เขาขว้างลูกบอลให้ซึ่งเขาคนนั้นมีชื่อว่าทอมเคเซเวอร์ เขาเป็นคนที่มีปลอกแขนสีแดง นั่นหมายถึงเขาเป็นหนึ่งในนักรบของมาเลที่ถือครองพลังไททัน พวกเขาก็ได้เล่นปาบอลด้วยกัน และก็ได้ทำความรู้จักกันในวันนั้น พอซีกกลับมาบ้าน ก็พบว่าพ่อและแม่ของเขากำลังคุยอะไรบางอย่างกับคนแปลกหน้า ซีกก็เลยไปแอบฟัง และก็ได้รู้ข้อมูลประมาณว่า พ่อแม่ของซีกได้วางแผนฟื้นฟูจักรวรรดิเอลเดีย และทำให้คนเอลเดียในเขตกักกันเป็นอิสระ โดยให้ซีกเข้าเป็นทหารฝึกหัดของมาเล และรับสืบทอดพลังของไททันด้วยเหตุผลบางอย่าง วันต่อมาซีกก็ได้ไปฝึกซ้อมตามเคย แต่มากัสก็บอกซีกว่ามาเลไม่ต้องการเขาแล้ว แต่ซีกก็ได้บอกมากัสไปว่า เขามาที่นี่ก็เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อมาเล และเพื่อชดเชยบาปที่ชาวเอลเดียได้ทำไว้ มากัสก็เลยยอมให้ซีกเข้าร่วมการฝึกต่อ แต่ซีกก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีเหมือนเดิม พ่อแม่ของซีกก็เริ่มหมดหวังเรื่องที่จะให้ซีกเป็นนักรบของมาเล พวกเขาก็เลยจำเป็นต้องหาวิธีใหม่เพื่อกอบกู้เอลเดีย ส่วนซีกก็ได้มาเล่นปาบอลกับคุณทอมเช่นเคย และตอนนี้พวกเขาก็ได้สนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ หลายวันต่อมาซีก็บังเอิญไปได้ยินพวกทหารมาเลคุยกัน เรื่องที่มีคนเอลเดียกลุ่มหนึ่งกำลังคิดกบฏต่อต้านจักรวรรดิมาเล ซีกที่รู้ว่าพวกมาเลเริ่มรู้ถึงแผนการที่พ่อแม่ของเขากำลังทำอยู่ตอนนี้ ซีกก็รู้สึกตกใจและลนลานเป็นอย่างมาก ซีก็เลยตัดสินใจเตือนพ่อและแม่ของเขาว่าให้เลิกทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเพราะถ้าถูกจับได้พวกเขาทุกคนจะถูกเปลี่ยนเป็นไททันและส่งไปที่เกาะสวรรค์พ่อและแม่ของซีกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก พวกเขาเลยบอกซีกไปว่าที่พวกเขาทำอยู่ณตอนนี้ก็เพื่ออนาคตของคนเอลเดียแต่ซีกก็พูดขึ้นว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะมีจุดจบเดียวกันกับคุณนะก็ยังจะทำอยู่อีกหรอกรีชาพ่อของซีกที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก ที่พวกเราสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเหมือนคุณน้าของลูกยังไงล่ะโลกใบนี้มันโหดร้ายซีก็ได้พูดขึ้นว่าแต่คุณปู่บอกว่าถ้าคุณพ่อไม่พาคุณน้าออกไปนอกเขตกักกันเหตุการณ์แบบนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นซึ่งที่กริชาพาน้องสาวของเขาออกไปนอกเขตกักกันโดยไม่ได้รับอนุญาตก็เพราะเขาต้องการที่จะเห็นเรือเหาะสักครั้งในชีวิตแต่น้องสาวของเขาก็ถูกฆ่าอย่างทารุณเพียงเพราะพวกเขาเป็นคนเอลเดีย ซีกลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ทอมฟังพอเขารู้เรื่องก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากเขาเลยแนะนำให้ซีเปิดโปงพ่อแม่ตัวเองก่อนที่พวกมาเลจะรู้เพื่อรักษาชีวิตของเขาและปู่ย่าเอาไว้ซีกที่ไม่มีทางเลือกก็ได้ทำตามคำแนะนำของทอมและเขาก็ได้พาทหารมาเลมาจับตัวพ่อแม่ตัวเองพ่อแม่ของเขาก็เลยถูกพวกมาเลจับตัวไปในที่สุดคุณปู่และคุณย่าของซีก็เสียใจเป็นอย่างมากส่วนซีก็ได้ทอมเข้ามาปลอบใจว่าที่เขาทำน่ะถูกแล้ว เวลาผ่านไปซีก็เริ่มโตขึ้นแต่เขาก็ยังมาเล่นปาบอลกับทอมเหมือนเดิมจนวันหนึ่งทอมได้เล่าเหตุการณ์ในชีวิตให้ซีฟังว่าเขาเคยมีลูกชายและมีภรรยาเป็นคนมาเลโดยเขาได้ดึงปลอกแขนออกเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเขาเป็นคนเอลเดีย แต่ในวันหนึ่งภรรยาของเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเขาเป็นคนเอลเดียเธอรับไม่ได้และเธอได้ใช้มีดปาดคอลูกชายของพวกเขาจากนั้นเธอก็ฆ่าตัวตายตามเขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากก็เลยมาเป็นนักรบของมาเลเพื่อให้ตัวเองได้ตายอย่างทรมานที่สุดจากนั้นซีก็ได้พูดขึ้นว่าเขาจะเป็นคนสืบทอดไททันอสูรจากทอมเองจากนั้นก็จะไปขโมยพลังของไททันก่อกำเนิดเพื่อช่วยโลกและปลดปล่อยชาวเอลเดียจากความทุกข์ทรมาน เหตุการณ์ได้ตัดมาที่ปัจจุบันลีไวได้พาตัวซีกลับเข้าเมืองเพื่อให้ใครสักคนสืบทอดไททันอสูรของซีกแต่ขาของซีกที่ถูกลีไวตัดไปก่อนหน้านี้มันก็เริ่มฟื้นตัวและงอกออกมาใหม่ลีไวก็เลยจะตัดมันอีกครั้งแต่พอลีไวเข้ามาใกล้ๆและกำลังจะฟันซีกได้ขยับตัวอย่างแรงเพื่อให้หอกสายฟ้าทำงานแรงระเบิดได้ทำให้ร่างของลีไวกระเด็นไปไกลและซีกเองก็กระเด็นออกมาเช่นกันส่วนรถม้าก็ถูกทำลาย